สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่ากระแสเทคบอลในประเทศไทยโด่งดังซะเหลือเกินครับ ดูได้จากช่องทางต่างๆครับ แฟนๆกีฬาชาวไทยให้ความสนใจและหันมาสนใจกีฬาประเภทนี้เป็นอย่างมากครับ ถือว่าเป็นกีฬาน้องใหม่ที่คนไทยหลายๆคนให้ความคาดหวังกับกีฬาประเภทนี้ครับโดยเฉพาะในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาครับ นักกีฬาชาวไทยของเราสร้างเสียงฮือฮาและสร้างเอกลักษณ์ในการแข่งขันครั้งนี้ได้อย่างมากมายครับ โดยเฉพาะการฟาดของผู้เล่นชาวไทยที่เรียกเสียงปรบมือกับคนในสนาม และคนพากย์เองก็ตื่นตาตื่นใจไปกับลีลาของผู้เล่นไทยเช่นเดียวกันครับ เรียกว่าผู้เล่นไทยนี้ทำให้กีฬาชนิดนี้ดูสนุกสนานและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เรียกว่าปฏิวัติการทำแต้มแบบใหม่กันเลยทีเดียวครับ และก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายครับ จากชาวโลกที่มาพูดถึงการเล่นของนักกีฬาไทย โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทยครับที่เข้ามาเม้นเขาบอกขนาดว่ากีฬาชนิดนี้นะ แม้แต่เนย์มาร์และก็เอ็มบัปเป้มานะ ก็ต้องยังหนีทีมไทยเลย เอาเข้าไปครับสองคนนั้นเขาเล่นฟุตบอลไม่ใช่เทคบอลครับ อย่าเอามารวมกันสิครับ บางคนก็บอกว่าเคล็ดลับของชาวไทยเนี่ยมันคือนันยาง นันยางพื้นสีเขียวนี่แหละ คือเคล็ดลับตัวจริง ต่อไปจะต้องเป็นแบรนด์หลักของกีฬาชนิดนี้จัดไปเลยสิครับ บางคนก็บอกว่าคนไทยเหล่านั้นทำให้ฝรั่งยืนงงในดงตัวเองกันเลยทีเดียว จัดไปครับผม อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ฮาจากชาวโลกที่พูดถึงกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับผม คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าก่อนที่ไทยจะมาเล่นกีฬานี้นะ ฉันรู้สึกว่ามันง่วงนอนมาก มันจะหลับทันที แต่พอเห็นไทยเล่นนะ มันดูตื่นตาตื่นใจ และไทยก็เล่นได้เท่มาก จัดไปสิครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไทยนะ ฝึกลูกเสิร์ฟแบบหลังเท้านะ ไปเอานักกีฬาเก่าๆเตะปักตะกร้อมานะ รับรองว่าไทยเนี่ยได้แชมป์โลกอย่างแน่นอนครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยนะทำให้กีฬานี้ดูมีสีสันขึ้นเยอะ และมันก็น่าติดตาม และไทยก็จะไปโอลิมปิกกับกีฬานี้ จัดไปสิครับ คอมเมนต์ต่อมาหลังจากนี้เขาบอกว่าหลังจากนี้นะ คงเป็นมาเลเซียและทีมไทยเข้าชิงตะกร้อในกีฬาเทคบอล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายุโรปเนี่ยได้แต่ยืนงงยืนตัวตรงที่ไทยตีลังกาฟาดแบบนั้น ขอบคุณที่มีกีฬาแบบนี้มาให้ชาวไทย แอดว่าน่าจะเป็นชาวอาเซียนด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าและหลังจากนี้ชาวโลกจะได้รู้ว่านันยางเป็นอย่างไร เพราะนันยางเนี่ยเก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ จัดไปครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเนี่ยฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะ แต่เสียงคนพากย์เนี่ยมันดูทึ่งกับการฟาดของนักกีฬาไทยไปอย่างมาก ฉันก็รู้สึกทึ่งไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้ต้องเอาทีมพากย์ตะกร้อของประเทศไทยไปเลย มันจะได้เข้ากันแบบที่สุด และมันเหมือนกีฬาตะกร้อมากยิ่งขึ้น อันนี้มันเทคบอลนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทักษะแบบนี้นะ มันเหมือนตะกร้อ มันเหมือน basic มากๆ คนไทยเนี่ยเล่นแบบนี้มากันตั้งแต่เด็กๆแล้ว ครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยมีลูกฟาดกลางอากาศ มาเลเซียเขามี sandbag เกาหลีใต้มีเทควันโดคิก จีนเขามีกังฟูคิก และญี่ปุ่นเขาก็มีคาราเต้คิก จัดไปเลยสิครับ เอามารวมกันให้หมดกับกีฬาประเภทนี้ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาประเภทนี้นะ มันดูง่ายมากๆ มันคล้ายกับเซปักตะกร้อที่พวกชาวอาเซียนเล่นกันเป็นอย่างดี พวกเรารู้จักมันมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาประเภทนี้แหละ มันคือฟุตบอลสำหรับคนไทย มันเหมาะสมกับคนไทยมากๆ คนไทยจะเป็นแชมป์โลกกับกีฬาประเภทนี้ จัดไปเลยสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอีกไม่นานนะ ไม่เกินสองปี ไทยจะต้องเก่งมากกับกีฬาชนิดนี้ เพราะคนไทยส่วนมากเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว โลกจะต้องอึ้งอย่างแน่นอน ต่างชาติจะต้องรู้จักนันยางตำนานของไทย ถ้าต่างชาติใส่นันยาง พวกเขาจะเล่นเก่งกว่านี้อีกเยอะ จัดไปสิครับ นันยางเข้าไปเลยครับ ผมเป็นสปอนเซอร์หลักของกีฬาเทคบอลไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้นะ แม้แต่เนย์มาร์และก็เอ็มบัปเป้ยังต้องหนีเมื่อเจอไทยกันเลยทีเดียว อันนั้นมันฟุตบอลครับ ไม่ใช่เทคบอลนะครับ อย่าเอามารวมกันครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยนี่แหละ สุดยอดเอกลักษณ์มาก โดดเด่นกว่าใครๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเนี่ยคืนตีลังกาฟาดลงไปนะ มันโคตรเท่มากๆเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีความมั่นใจว่าอีกไม่นานมาเลเซียจะเข้าร่วมการแข่งขันในประเภทนี้ และจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพื่อเจอกับไทยอย่างแน่นอน นี่แหละมันคือเซปักตะกร้อมินิจัดไปครับรออะไรนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยแลนด์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยสร้างให้กีฬาประเภทนี้จากเกมธรรมดาธรรมดานะ ให้เป็นเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็ตื่นเต้นมาก มันเป็นเกมมหัศจรรย์ที่ไปสู่สายตาชาวโลก ขอต้อนรับประเทศไทยสู่การแข่งขันเทคบอลที่แท้จริง ถูกต้องที่สุดครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้นะ ประเทศอาเซียนของพวกเรานี่แหละ จะครองการแข่งขันกีฬาเทคบอลอย่างแน่นอน มันคือเซปักตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจอลูกฟาดแบบไทยฝรั่งคนคิดในใจว่าอีหยังว่าครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาชนิดนี้แหละจะเป็นกีฬาที่ช่วย present เซปักตะกร้อให้ฝรั่งได้รู้จักมากยิ่งขึ้นและจะรู้ว่าเซปักตะกร้อนี่แหละมันคือของจริงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฝรั่งนี่แหละเขาจะบอกว่าคนไทยทำให้กีฬาอะไรก็ไม่รู้ทำให้ตื่นตาตื่นใจมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนามอื่นๆที่แข่งพร้อมกับไทยนะหันมาดูทีมชาติไทยผู้เล่นไทยที่ทำการแข่งขันทั้งหมดเรียกว่าทึ่งกันไปทั้งสนามกับลีลาท่าทางของผู้เล่นไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬายุโรปนะอเมริกาสร้างมาแป๊บเดียวก็ได้ไปโอลิมปิกส่วนกีฬาอาเซียนของเรานะสร้างมาร้อยกว่าปีก็ไม่เคยได้เข้าร่วมครั้งนี้แหละจะได้ไปเข้าร่วมในนามเทคตะกร้อสักทีจัดไปครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโต๊ะเล็กไปหรือเปล่าลูกบอลเนี่ยมันก็ใหญ่ไปน่าจะลดขนาดของลูกบอลลงให้เล็กกว่านี้อีกนิดหน่อยนะจะดีกว่านี้เลยทีเดียวอย่างนั้นต้องเอาขนาดเท่าตะกร้อครับคนไทยจะได้ชอบมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกคุณทำให้กีฬานี้แพร่หลายในอาเซียนพวกคุณจะต้องเสียใจเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยนี่แหละเขาพัฒนากีฬาชนิดนี้ให้ไปถึงขีดสุดกับสรีระวิทยาของมนุษย์รักเทคบอลมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬานี้นะมันก็น่าสนใจอยู่แต่ขอร้องอย่างเดียวนะอย่าเปลี่ยนกฎกติกาเมื่อเห็นว่าทักษะของทีมไทยพิเศษกว่าพวกเขาและคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยไม่สามารถเล่นตะกร้อได้เหมือนชาวอาเซียนก็เลยสร้างเทคบอลขึ้นมาเพื่อให้พวกเขาสามารถเล่นได้จัดไปเลยครับชาวไทยครับเรียบร้อยแล้วครับผมก็จบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์จากชาวโลกที่พูดถึงกีฬาเทคบอลโดยเฉพาะชาวไทยครับซึ่งให้ความสนใจเป็นอย่างมากอย่างไรครับฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยช่วยสนับสนุนกีฬาเทคบอลให้ไทยของเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกให้ได้นะครับและวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเทคบอลสู้ๆ